คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคน แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี 24 ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้
ครับวันนี้มางานแต่ง ของน้องตุ๊กตากับน้องป๊อบนะครับ นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้แต่งงานแบบคริสเตียนนะครับอ๋ออันนี้พี่น้องของเราที่คริสตจักรคีราออกรนะครับ แล้วก็พี่น้องที่สระบุรี
ได้เลยครับ ต้องถอยหลังลงไปอีกครับถอยหลังลงไป โอเค
เดี๋ยวลงทะเบียนนะครับ อ๋อ
ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ
นี่ก็บรรยากาศทางเขา
เท่าฉันได้พบเธอ
อากาศดีนะครับวันนี้ช่วงเช้าฝนตกนิดหน่อย
ต่อจากนี้ไป
โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาดูบรรยากาศ
อะไร
ตอนพิธีแต่งงานนะครับ
จะจากเธอ
แบบคริสเตียนนะครับ
เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด
สายพรครับ ครับอันนี้บรรยากาศภายในงานนะครับ
พบกัน
วันนี้ที่โบสถ์มหา พรนะครับ
เธออยู่ไกลที่ปลายขอบ
นี่พิธีกรสอง
แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ
สวัสดีครับ
กัน
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้ปกครองเจ้าสาวเข้าสู่พระวิหารค่ะ คุณแม่นางสาววิภารัตน์สง่าชาติ และคุณลุงนายจรูญหนูเล็ก
และผู้ปกครองฝ่ายเจ้าบ่าว นางณชพรเดชขำ ลำดับถัดไปขอเชิญคณะผู้ประกอบพิธี อาจารย์ธนกรจันทร์อ่อน ศิษยาภิบาลคริสตจักร Kingdom of God เข้าสู่พระวิหาร ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าว นายอนุรักษ์เด่นดาวเรืองเข้าสู่พระวิหารครับ
ขอเรียนเชิญเพื่อนเจ้าสาวเข้าสู่พระวิหารค่ะ นางสาววัฒนาพรจำปาดวง นางสาวธิดารัตน์พรหมนา นางสาวสรัญพรเพิ่มผล นางสาวมนทิราบียอ
เพื่อนเจ้าบ่าว นายกัมปนาทรอดประดับ นายณัฐกรเวชโพคิน นายกิติพัฒน์หิรันพันธ์ นายพงสุธรสิริโอฬารกุล ผู้ถือพานแหวน เด็กชายศิวนนท์ธนูสร
โปรยดอกไม้เด็กหญิงอนัญญพรเด่นดาวเรือง เด็กหญิงสิริกัญญาบุตรพรหม เด็กหญิงจันทิมาบุตรพรหม เด็กหญิงพัฒนันณวิภาส ลำดับถัดไปขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นต้อนรับเจ้าสาวของเราเข้าสู่พระวิหารนะคะ เจ้าสาวของเราวันนี้
เจ้าสาวเรานะครับ
นางสาวไพลินศรีลูกว่า มาพร้อมกับคุณแม่นางสาววิภารัตน์สง่าชาติค่ะ
ใครจะมอบ ผู้หญิงคนนี้ให้สมรสกับผู้ชายคนนี้ครับ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินั่งลงได้นะคะ ลำดับถัดไปเพลงพิเศษจากคริสตจักร Kingdom of God กรุงเทพค่ะ
องค์สูงสุดที่พระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งในการประกอบพิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้เราทุกคนมาพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่นี่เพื่อมาแสดงความยินดีและมีความชื่นชมดีวันนี้ทั้งสอง น้องตุ๊กตาแล้วก็ น้องป๊อบทั้งสองเหตุผลที่เราได้จัดพิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้เพราะว่าทั้งสองเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าที่เชื่อว่าพระเจ้าองค์เที่ยงแท้พระเจ้าที่ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกนี้พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ผู้แรกขึ้นมา ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเราและเราทั้งหลายเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงถักทอเราออกจากครรภ์มารดา ทั้งสองมีความเชื่อว่า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้พระเยซูยอมมาสิ้นพระชนม์ที่กางเขน เพื่อตายไถ่บาปเพื่อเรารับบาปรับเวรกรรมเพื่อเราไปหมดสิ้นแล้ว และวันที่3พระเยซูไปขึ้นจากความตายและยังทรงพระชนม์อยู่ในเวลานี้ ผมอยากให้ ที่ประชุมแห่งนี้พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้อ่านพระวจนะ อันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าซึ่งจะเป็นพระพรสิริมงคลแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวในปฐมกาลบทที่1ข้อ27 28ให้เราอ่านด้วยกันเสียงดังๆนะครับ ข้าพเจ้าขอถาม น้องตุ๊กตาว่า จะรับ น้องป๊อบเป็นสามีของท่านและสัญญาว่าจะรักให้เกียรติเชื่อฟังเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์ครองรักตลอดชีวิตจนหมดลมหายใจท่านสัญญาเช่นนี้ไหม
ข้าพเจ้าสัญญาเช่นนั้น
เมื่อทั้งสอง ได้ตกลงที่จะทำสัญญาต่อพระพักตร์พระเจ้าต่อครอบครัวต่อพี่น้องและต่อกันและกันอยากให้ทั้งสอง ได้ให้คำปฏิญาณคำมั่นสัญญาต่อกันและกันต่อหน้าครอบครัวแขกผู้มีเกียรติและต่อพระพักตร์พระเจ้าเวลานี้
พบเธอ เท่านั้น
ข้าพเจ้านายอนุรักษ์เด่นดาวเรือง จะขอรับนางสาวไพลินศรีลูกว่า เป็นภรรยา และข้าพเจ้าสัญญาว่าจะดูแล รักษาด้วยจิตใจที่ดีของข้าพเจ้า จะดูแลด้วยความเต็มใจ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุข จะร่ำรวยหรือยากจน ข้าพเจ้าก็ยังจะดูแลและรักและซื่อสัตย์กับผู้หญิงคนนี้ จนหมดลมหายใจ
เมื่อน้องป๊อป
เงิน
มีคำมั่นสัญญาต่อกัน พร้อมทั้งสัญลักษณ์เครื่องหมายก็คือแหวน ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งคำมั่นสัญญาและมีใบจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าองค์สูงสุดที่พระเจ้าทรงเจิมประกาศให้ประกาศพระวจนะของพระเจ้า ขอประกาศว่าทั้งสองเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้อง ตามหลักคำสอนของพระเจ้าและถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมือง เมื่อพระเจ้าผูกพันทั้งสอง เป็นอันหนึ่งเดียวกันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วอย่าให้มนุษย์ผู้ใดมิบังอาจพรากทั้งสองจากกันเลย พี่น้องที่รักวันนี้เราเข้ามาที่นี่ เรามีความชื่นชมดี และเราทั้งสอง เขาทั้งสองรับการอวยพรจากพระเจ้าขอให้เราหลายทุกคนที่เป็นแขกเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวจงสนับสนุนเขาจงดูแลเขา และก็อวยพรเขาสอนเขาที่เขานั้นจะประสบความสำเร็จการมีชีวิตครอบครัวจนหมดลมหายใจ วันนี้ผมอยากเชิญ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นยืน
ระหว่างทางที่เดินไปนะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวใหม่ด้วยนะครับ
อืม อืม อ่า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ ครับ
ขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวนะครับที่จะมาด้านหน้าเวทีและขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่จะถ่ายรูปร่วมกับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ
ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ไม่ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไร จะไม่มีวันจะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า